มันตรงกันข้ามถ้าอยู่ดีๆจะไม่พูดถึงการเมืองเลยเนี่ย มันก็คงไม่ใช่อาชีพปกติอะ
เบื้องลึกเบื้องหลังมันคืออะไร ที่ผ่านมาสรยุทธ์เนี่ยนะฮะเชียร์มากยิ่งลักษณ์เชียร์มากทักษิณนะคราวนี้สรยุทธ์ก็ได้โอกาส นะได้โอกาสกลับมาอีกรอบ นะฮะกลับมา ทำความดีเพื่อประเทศชาตินะครับหลังจากไปอยู่ในคุกนานพอสมควรนะครับสรยุทธ์จะได้กลับเข้าไปในคุกอีกไหมหรือจะได้อยู่นอกตลอดไปอยู่ที่ใครฮะอยู่ที่ตัวเขาเอง นะครับสรยุทธ์เบรกบอกว่าห้ามพูดเรื่องการเมืองแต่เขาบอกเขาเขาจะพูดได้นะเขาจะพูดเรื่องวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเมืองได้ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองแต่เขาก็ทำได้นะก็ลองดูแล้วกันนะหุ้นส่วนคอยดูแล้วกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ <coughs> วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นไฮไลท์เลยตอนนี้ สื่อทุกสื่อให้ความสนใจเรื่องของการปล่อยตัวสรยุทธ์สุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวจากช่องสาม นะฮะเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะฮะแล้วเรามาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ให้เขากลับไปอยู่ร่วมกับพวกเราในสังคม มีโอกาสผมก็จะช่วยพูด เท่าที่จะทำได้นะครับ
แจ้งเตือนสังคมด้วยว่าคนติดเสนอไม่ได้ผิด
คือที่พูดเมื่อกี้หมายความว่าอย่าไปเป็นพิธีกรไปเป็นโฆษกการการทำกระบวนการทางการเมืองแต่การเสนอข่าวเสนอภายใต้จรรยาบรรณของนักข่าวคือเสนอแฟกต์แต่ก็อย่าไปใส่สีสันหรือความรู้สึกตัวเองอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับ
คือผมเข้าใจว่าอย่างนี้ขออนุญาตนะครับท่านอธิบดี
ครับเชิญครับท่าน
คือ มันมีเงื่อนไขเรื่องอย่างนี้ก็เพราะว่าอันนี้ผมเข้าใจว่ากรณีมีคนออกไปก่อนหน้านี้คือเป็นคดีที่ถูกพิพากษาจำคุกด้วยเหตุผลเรื่อง แสดงความเห็นทางการเมือง หรือเคลื่อนไหวทางการเมือง แล้วก็มีเงื่อนไขถูกไหมฮะส่วนผมการจัดรายการถ้าอยู่ภายใต้กรอบจรรยาบรรณ ของการนำเสนอข่าวปกติ
ได้
ก็คือการประกอบอาชีพสุจริต นะมันตรงกันข้ามถ้าอยู่ดีๆจะไม่พูดถึงการเมืองเลยเนี่ย มันก็คงไม่ใช่อาชีพปกติอ่ะ
คือคือจะยืนยันว่า
คุณสรยุทธ์ยังทำหน้าที่การเป็นพิธีกรอ่านข่าวทางการเมืองเนี่ยหรือข่าวในคดีอื่นๆหรือข่าวที่เป็นสาระสำคัญที่ดีๆเรื่องอื่นๆเนี่ยยังคงประกอบธุรกิจได้ปกตินะครับยังคงทำงานในหน้าที่ของตัวเองได้ปกติ
เป็นพิธีกร
แต่ไปขึ้นเวทีเงี้ยคงไม่ใช่ฮะ
นะครับ แต่กรณีเช่นไปเป็นพิธีกรของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งไม่ได้หรือจะไปทำรายการที่เป็นรายการเฉพาะพรรคการเมืองอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้อันนี้มันดูเป็นเจาะจงเกินไปผมว่าสังคมเข้าใจในสิ่งที่ที่ที่คุณสรยุทธ์ทำหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ในอีกทางหนึ่งเราก็มี เจ้าหน้าที่ของคุมประพฤติที่เขาจะต้องคอยมอนิเตอร์อยู่แล้วส่วนหนึ่งอยู่อยู่แล้วเหมือนกันนะครับถ้าหากว่ามันมีอะไรที่เป็นข้อ หมิ่นเหม่ เราก็จะแจ้งให้คุณสรยุทธ์ทราบในประเด็นพวกนี้ครับแต่ว่าโดยภาพรวมก็ก็ยังคงสามารถทำทำงานด้านสื่อสารมวลชนได้ปกติครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ได้ชี้แจงเรื่องของการปล่อยตัวนายสรยุทธ์สุทัศนจินดาซึ่งเป็นพิธีกร นะครับข่าวชื่อดัง นะครับซึ่งเรือนจำพิเศษนะได้พักโทษเหตุพิเศษได้รับการปล่อยตัวว่านายสรยุทธ์ได้รับการปล่อยตัวและยังไม่ได้ไม่ใช่เป็นการ พ้นโทษเป็นการพักโทษ เหตุพิเศษ เมื่อออกจากเรือนจำ ต้องสวมกำไล เป็นระยะเวลาสองปีสี่เดือนคือตั้งแต่วันที่สิบสี่มีนาคมถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึง ยี่สิบหกกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกและต้องรายงานตัวคุมประพฤติ ตามกำหนดจนกว่าจะ พ้นโทษ นะครับคือวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยที่ผ่านมานายสรยุทธ์ได้พระราชทานอภัยโทษ โดยลดโทษมาแล้วสองครั้ง โทษ จำคุกสองปีสี่เดือนจากโทษเดิมหกปียี่สิบสี่เดือน นะครับเข้าข่ายได้รับการพิจารณาของคณะกรรมการพิจารณาการพักโทษ ซึ่งได้พิจารณาผู้ต้องขังตามหลักเกณฑ์การพักโทษนะครับเหตุพิเศษ นะครับกรณี พฤติตัวในตัวของสรยุทธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีการช่วยเหลือ นะครับงานของกรมราชทัณฑ์หลายอย่าง เช่นการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้กับผู้ต้องขัง ซึ่งหลังจากที่ผู้บริหารมีความกังวลใจว่าความประชาสัมพันธ์ป้องกันอย่างไรได้เล็งเห็นความสามารถของนายสรยุทธ์ จึงได้เข้ามาช่วยงานในสิ่งนี้นอกจากนี้ยังทำให้ผู้ต้องขังไม่ไม่ตื่นกลัว นะครับหลังจากมีการแหกคุกโดยอ้างว่ากลัวโควิด สิบเก้า ซึ่งช่วยประชาสัมพันธ์ทำให้ สถานการณ์ตอนนี้ก็ดีขึ้น นะครับ ในส่วนของผู้ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษนั้นนะครับนายสมศักดิ์เทพสุทินบอกว่าหากคดีปล้นฆ่าข่มขืนผู้ต้องหายาเสพติดคดีร้ายแรงนะที่เราจัดชั้นโทษไว้ จะไม่รับการพระราชทานอภัยโทษ แต่ผู้ต้องขังคดีไม่ร้ายแรงมีพฤติกรรม ที่ดีเท่านั้นที่จะรับการพระราชทานอภัยโทษซึ่งการพักโทษของนายสรยุทธ์เราไม่ได้ห้ามทำมาหากิน เรามีแนวคิดคืนคนดีสู่สังคมนะครับและอาจจะให้มาช่วยโปรโมท ทำให้นายจ้างยอมรับคนพ้นโทษนะครับพ้นโทษได้มากขึ้น แต่หากนายสรยุทธ์ทำผิดในระหว่างที่ถูกส่งตัวกลับเข้าเรือนจำ ก็ ก็จะถูกคุมขังกว่าจะพ้นโทษ ขณะที่เรือนจำทั่วประเทศมีต้องขังผู้ต้องขังประมาณ สามแสนสองหมื่น คน และกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีผู้ต้องขังได้รับโทษ นะครับจากเหตุติดกำไล EM อีกจำนวน หนึ่งหมื่น คนซึ่งช่วยลดการแออัดในเรือนจำได้เป็นอย่างมากตามนโยบายที่เราได้กำหนดไว้ นายสมศักดิ์บอกแบบนี้นะครับซึ่งก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นหลังจากสรยุทธ์ได้รับการปล่อยตัวตกลงสรยุทธ์ได้ปล่อยเพราะอะไร นะครับคำถามต่อไปคือเบื้องลึกเบื้องหลังของมันเป็นอย่างไรทำไมเกิดการปล่อยตัวแบบนี้เกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเรียกว่าในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองหลักการบริหารประเทศมีเป้าหมายต้องการให้ประเทศนี้สงบทำยังไงก็ได้ ให้ประเทศนี้สงบให้ประเทศนี้มีความสุข นะครับนโยบายนะของกรมราชทัณฑ์ซึ่งมีนโยบายหลักมาจากรัฐบาล ก่อนหน้านี้มีการปล่อยตัวเต้น ณัฐวุฒิใสเกื้อซึ่งเป็นแกนนำม็อบออกมาติดกำไล EM มาอยู่ที่บ้าน นะครับห้ามอะไรห้ามเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองมาโพสต์เรื่องการเมืองแสดงความคิดเห็นเรื่องการเมือง นะครับต่อมาก็มีการปล่อยสรยุทธ์สุทัศนจินดา การปล่อยในครั้งนี้ก็เกิดจากพฤติกรรมของสรยุทธ์นั้นดีขึ้น นะครับที่สำคัญก็เป็นนักโทษชั้นดีสรยุทธ์ต้องติดคุกอีกอย่างน้อยโดยปกติจากคำพิพากษาก็สองปีสี่เดือน นะครับแต่คราวนี้การปล่อยออกมาหลักเกณฑ์ก็คือว่าสรยุทธ์สามารถทำหน้าที่ทำงานได้ปกติ ในขอบเขต นะครับที่มีการกำหนดไว้ ซึ่งก็ติดกำไล EM ซึ่งกำไล EM ก็เป็นกำไลที่มาจากต้นแบบจากต่างประเทศตั้งแต่ยุคในรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเริ่มต้นเป็นต้นมาเอาแบบของต่างประเทศมา หนึ่ง ลดการแออัด สอง ให้โอกาสคนดีนะครับที่ผ่านมาสรยุทธ์โดนคดีอะไร เกี่ยวข้องกับอสมท คุมเป็นผู้สนับสนุนเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การไปลงนามเรื่องโฆษณาที่สูญหายไปส่งไม่ครบอะไรประมาณนี้ก็ร่วมกันโดนร้องปปชก็มีความผิดตามกฎหมาย ศาลก็พิพากษาให้ทำการจำคุกสรยุทธ์ก็ปรากฏว่าได้รับพระราชทานอภัยโทษไปรอบนึงแล้ว นะครับรอบนี้ นะฮะสรยุทธ์ก็ได้กลับมาเบื้องลึกเบื้องหลังมันคืออะไร ที่ผ่านมาสรยุทธ์เนี่ยนะฮะเชียร์มากยิ่งลักษณ์เชียร์มากทักษิณนะคราวนี้สรยุทธ์ก็ได้โอกาส นะได้โอกาสกลับมาอีกรอบ นะฮะกลับมา ทำความดีเพื่อประเทศชาตินะครับหลังจากไปอยู่ในคุกนานพอสมควรนะครับสรยุทธ์จะได้กลับเข้าไปในคุกอีกไหมหรือจะได้อยู่นอกตลอดไปอยู่ที่ใครฮะอยู่ที่ตัวเขาเอง นะครับสรยุทธ์เบรกบอกว่าห้ามพูดเรื่องการเมืองแต่เขาบอกเขาเขาจะพูดได้นะเขาจะพูดเรื่องวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเมืองได้ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองแต่เขาก็ทำได้นะก็ลองดูแล้วกันนะหุ้นส่วนคอยดูแล้วกัน ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลสรยุทธ์สามารถที่จะอยู่ ภายนอกได้ติดกำไล EM ได้ แต่อยู่ที่พฤติกรรมของเขานะครับเมื่อไรก็ตามสรยุทธ์ทำหน้าที่สื่อแล้วปรากฏว่าไปวิพากษ์วิจารณ์ นะครับ เรื่องของการเมืองแล้วมีการร้องเรียนนะครับว่าผิดเงื่อนไขเมื่อไหร่สรยุทธ์ก็จะลำบากก็ต้องกลับไปไม่ว่าฝ่ายไหนจะร้องเรียนก็จากนี้ไปก็จับตามองให้ดีการรายงานงานข่าวของสรยุทธ์นะครับว่าจะเป็นทิศทางไหนนะครับสรยุทธ์ก็เข้าใจว่าพูดการเมืองได้นะครับประกอบสัมมาอาชีพได้แต่ห้ามไม่ได้ห้ามให้ยุให้พูดเรื่องของการเมือง แต่จะไปขึ้นเวทีทางการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นไม่ได้นะก็เป็นสิ่งที่เขาเชื่ออย่างนั้นนะครับก็จับตามองดูให้ดีฮะ ตอนนี้เขาได้รับอะไรโอกาส โอกาสในช่วงเวลาของรัชกาลที่อะไหรในรัชกาลที่สิบ <coughs> ดูว่าสรยุทธ์เขาจะได้รับโอกาสดีหรือไม่ และจะกลับไปสนับสนุนกลุ่มเสื้อแดงต่อไปหรือไม่เช่นกัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นึกถึงนิดนึงตลอดเจ็ดสิบปีของรัชกาลที่เก้าที่ผ่านมานี่ ระลึกถึงท่านหน่อยว่าท่านเริ่มยังไงท่านทำอะไรมาบ้าง แล้วท่านทำอะไรมาเพราะอะไรแล้วมีผลอะไรดีกับชาติบ้านเมืองบ้าง ลองนึกถึงพระองค์ท่านรัชกาลเพิ่งจบไปเนี่ย เราอยู่ได้ทุกวันเนี่ย เพราะรัชกาลของพระองค์ท่านด้วย ใช่หรือไม่ นี่เรื่องจริง เราเป็นลูกท่านเราก็ได้รับการสั่งสอนมาตั้งแต่เป็นเด็กตั้งแต่เป็นวัยรุ่น เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาท่านก็ดึงกลับเข้ามาเข้าทางการเรียนท่านก็จัดให้ก็มาคิด สำนึกที่ท่านสั่งสอนมาไม่งั้นก็อาจจะตกท่อตกคูไปแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่ จะ ตั้งใจเล่าเรียน หางาน ที่ดีทำประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อส่วนรวม ทำประโยชน์ต่อส่วนรวมไม่จำเป็นต้องเป็นทหารไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการ ทำอะไร ให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ให้เพื่อนร่วม ชาติของเราร่วมสังคมของเรา มีความสุข อะไรที่มัน ไม่ค่อยดีหรือคิดว่าไม่ค่อยดี ก็ดูพิจารณาว่าถ้าเห็นว่ามันไม่ดีก็ละเว้น อะไรที่เห็นว่าดีเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ก็ ปฏิบัติ
สักวันดอกรักจะบานในใจคนไทยทั้งพ้องบทเพลงที่เราร่วมร้องมันคงต้องมีความหมาย ไม่ได้มาต่อสู้ หรือเรียกร้องสิ่งใด แค่เพียงหวังในใจ อยากเห็นคนไทยรักกัน จึงขอเป็นต้นกล้า บนพื้นดินแตกระแหง ท่ามกลางความขัดแย้งจะขอเป็นผู้แบ่งปัน เพื่อรักยังคงอยู่ เราจึงมารวมกัน มือจับมือประสานใจเกี่ยวร้อยดวงใจ จะหัก บทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทย ผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้น หัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบ บินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย จะนำพา บทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทย ผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้นหัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย